สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็คือแดนเทวดานะครับ เดี๋ยววันนี้แดดร่มลมตกเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างใน
แดนเทวดาตั้งอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอแม่แตง เนื้อที่ก็ประมาณ 9 ไร่กว่า สถานที่แห่งนี้จัดตั้งขึ้นโดยคุณประเวศ ตันวัฒนะ ซึ่งเป็นนักธุรกิจค้าส่งเพชรทองชาวจังหวัดยะลา ค่าเข้าชมแดนเทวดาคนละ 80 บาท แต่พระภิกษุสามเณรแม่ชีและเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบเข้าฟรี พื้นที่ภายในแดนเทวดากว้างขวางมาก โดยจัดแบ่งเป็นโซนต่างๆ เป็นทางเดินวงกลมที่มาบรรจบกัน จากประตูทางเข้าเราเลือกเดินไปทางซ้ายก่อน จะมีทางเดินเล็กๆ พาเราลัดเลาะไปตามลำธารที่สวยใส น้ำเป็นสีฟ้าอมเขียว เดินไปสักพักพวกเราจะเจอน้ำตก ซึ่งอดไม่ได้ที่จะถ่ายภาพมุมนี้ไว้ หลังจากนั้นพวกเราก็เดินไปตามช่องเขา ซึ่งดูไปดูมาก็เหมือนกับเขาวงกตส่วนช่องเขาตรงนี้ก็จะเป็นช่องเขาที่มีไอน้ำปกคลุม สวยงามมาก มาเดินอยู่ตรงนี้บางทีก็เคลิ้มนึกว่าฝันไป เพราะว่าบรรยากาศไม่เหมือนกับโลกมนุษย์ที่เราอยู่เลยพอโผล่มาถึงตรงนี้เราก็จะมาเจอกับธารน้ำสีฟ้าที่ตกแต่งด้วยโขดหินภายในแดนเทวดา สวยงามมากครับ จากตรงนี้เราจะมองเห็นน้ำตกขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นตอของน้ำตกกัน นี่เราเริ่มเดินเข้ามาบริเวณของน้ำตกแล้ว แต่ข้างๆน้ำตกจะมีถ้ำเล็กๆ ให้เราเดินเข้าไปสำรวจกัน ข้างในถ้ำหลังน้ำตกก็จะประดับไฟไว้อย่างสวยงาม มีทางเดินให้เราเดิน น้ำก็ใสสวยมาก ยังกะอยู่ในแดนหิมพานต์ แต่ภายในถ้ำแห่งนี้จะมีความชื้นและเปียกอยู่ตลอดเวลา ไม่แนะนำสำหรับผู้สูงวัยหรือว่าเดินไม่ค่อยสะดวก ออกจากบริเวณน้ำตกเราจะพาทุกท่านมาอีกโซนหนึ่ง ซึ่งโซนนี้เขาบอกว่าเป็นบันไดขึ้นสู่สวรรค์ ขึ้นมาอยู่บนมุมนี้จะเห็นแปลงดอกไม้สวยงามมาก โซนนี้จะเรียกว่าโซน We Love Flower เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ที่มีน้ำตกจำลองเป็นฉากหลัง ลงจากบันไดขึ้นสู่สวรรค์ พวกเราจะนำทุกท่านไปที่ม่อนแฟนตาซี ซึ่งภายในบริเวณจะตกแต่งด้วยสวนญี่ปุ่น ติดกับแม่น้ำแตง มีมุมสำหรับออกกำลังกาย ถ่ายรูปกัน จากนั้นพวกเราก็จะเดินลัดเลาะไปตามทางเดิน เดินเลียบหน้าผาไป เพื่อไปดูน้ำตกขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่เป็น background ของสวนดอกไม้หลากสี สำหรับสถานที่แห่งนี้ ถ้าพวกเราไม่รีบหรือว่ามีธุระที่อื่น ก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ทั้งวัน พวกเราเดินมา จนมาเจอทางออก ที่นี่คือแดนเทวดา สถานที่ท่องเที่ยวสุดอลังการดุจเทพนิยาย ก่อนจบทริปนี้พวกเราก็ขอกำลังใจจากทุกท่าน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารจากพวกเรา หากมีข้อมูลหนึ่งข้อมูลใดผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ โปรดติดตามพวกเราได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ